ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผม พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งรับผิดชอบงานด้านยาเสพติดพร้อมด้วยท่านพลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามยาเสพติดกับผมด้วย แล้วก็มีท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสองท่าน ท่านผู้บังคับการ กองบังคับการ สายตรวจและปฏิบัติการพิเศษพร้อมชุดปฏิบัติการในการจับกุมยาเสพติดในครั้งนี้ ขอ ร่วมกันเพื่อแถลงผลปฏิบัติงาน ของกองบังคับการหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเรียกง่ายๆสืบเนื่องจากนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีครับแล้วก็นโยบายของสำนักงานชาติที่ให้ ดำเนินการ ปราบปราม การลักลอบ นำยาเสพติดแล้วก็การจำหน่ายยาเสพติด ให้เด็ดขาดนะครับในวันนี้กองบังคับการหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยได้ รับคำสั่งจากท่านผู้บัญชาการนครบาล ให้ดำเนินการสืบสวน ติดตาม ผลการจับกุมที่เคยเกิดขึ้นมานะครับโดย ที่ผ่านมาครับ กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเคยมีการจับกุม ยาเสพติดพร้อมผู้ต้องหา ได้เป็นจำนวนมาก เมื่อประมาณต้นเดือนมิถุนายนที่ จังหวัดฉะเชิงเทรา จากการจับกุมครั้งนั้นครับก็เป็นการขยายผล จากยุทธวิธีแล้วก็การปฏิบัติของตำรวจนะครับก็พบว่า กลุ่มขบวนการนี้ มีการนำยาเสพติด มาซุกซ่อนไว้นะครับโดย โดยจากการสืบสวนเนี่ยเราได้พบว่าพฤติการ ของขบวนการนี้นะครับยังมีการไปรับยาเสพติด นะครับจาก จังหวัดหนึ่งนะครับนำมาซุกซ่อนอยู่ที่หมู่บ้านอาริยา แถวลาดปลาเค้าและรามอินทรานะครับ การ เฝ้าติดตาม ดูพฤติการของ กลุ่มผู้ต้องหา ที่จับได้ในวันนี้ถึงสองคนเนี่ย พบว่ามีการขับรถไป นะครับแล้วก็มีการนำเอา ยาเสพติดนะครับ มาซุกซ่อนไว้ที่ทาวน์โฮม ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ชุดปฏิบัติการได้เข้าดำเนินการ จนกระทั่งวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา ในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเศษครับ ก็พบว่า จากการที่เฝ้าติดตาม มีการนำยาเสพติดเข้าไปซุกซ่อนอยู่ในบ้านทาวน์โฮมหลังนี้นะ จึงได้วางกำลัง วางแผนและวางกำลังในการ อยู่บริเวณโดยรอบ นะแล้วก็ซุ่มดูอยู่ เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาเศษของที่สาม ก็พบรถยนต์ ฮอนด้า สีขาว พร้อมผู้ต้องหาที่ถูกจับได้ในสองคน ได้ขับรถเข้ามาที่บ้านทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ เมื่อ เปิดเข้าไปในบ้าน ก็มีการนำเอากระสอบ ลงมาใส่ที่รถ ชุด ปฏิบัติการของหนึ่งเก้าหนึ่งมั่นใจนะครับว่านี่คือยาเสพติด เพราะจากการสืบสวนเนี่ยทราบมาแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นนะเป็นยาเสพติดนะครับ จึงได้เข้าไป แสดงตน แล้วก็ขอตรวจค้นที่รถนะครับเมื่อเปิดรถมาก็พบ ยาบ้าอยู่จำนวน แปดหมื่น เม็ด อยู่ในรถ คันดังกล่าว นะจากนั้นเนี่ยได้มีการซักถาม ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็รับว่าได้มีการนำยาบ้ามาไว้ที่ทาวน์โฮมหลังนี้จริง จึงพาเข้าไปตรวจค้นครับ ผลการตรวจค้นเนี่ยพบยาเสพติด ซุกซ่อนอยู่ในจุดต่างๆในในบ้านหลังนั้นนะ อีกจำนวนถึงหนึ่งล้านสองแสนกว่าเม็ดนะครับ ทำให้ เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราเฝ้าซุ่มดูติดตามพฤติกรรมและสืบสวนมาโดยตลอดนั้นนะ ไม่มีความผิดพลาดใดๆแล้วก็นอกจากที่พบ ยาบ้า เป็นจำนวนถึง หนึ่งล้านเม็ดเศษ นะครับ สองล้าน ล้านสามแสนนะครับ เรายังพบยาเสพติดในอีกรูปแบบหนึ่งครับ นั่นก็คือเป็น อันนี้เป็นซองชนิดผง เป็น Happy Water นะครับ เป็นชื่อเรียกครับแล้วก็บรรจุอยู่ในซองเนี่ย เป็นผง ซึ่งจากการตรวจสอบของพิสูจน์หลักฐานเนี่ย พบว่ามีองค์ประกอบของสารเสพติดก็คือเมทแอมเฟตามีน ผสมอยู่นะครับ นอกจากที่เป็นซองเป็นผงนะครับ อันนี้จริงๆแล้ว ทั้งปปสและตำรวจเคยจับได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า สิ่งที่เราพบแบบใหม่ ก็คือ Blue Water สื่อมวลชนจะเห็นว่ามันก็คือขวดแล้วใส่น้ำผสม จากการตรวจสอบก็พบสารประกอบของยาเสพติดคือเมทแอมเฟตามีน ผสมอยู่ในนี้นะครับ นั่นหมายความว่านี่คือเมทแอมเฟตามีน เป็นยาเสพติดอีกรูปแบบหนึ่งที่เราพบเป็นน้ำ นะครับแล้วก็สอบถามแล้วผู้ต้องหาก็บอกว่ามักใช้ใน ในปาร์ตี้เป็นเฉพาะกลุ่ม นะครับเป็นเฉพาะกลุ่ม ต้องนำเรียนว่าขวดหนึ่งก็ประมาณ สองพัน บาท สองพัน บาทต้องถือว่าราคาสูง ส่วน Happy Water ที่เป็นผงก็ซองละ สองพัน ก็ถือว่ามีราคาสูงเหมือนกันนะครับ เอ่อ เราได้ สอบ สอบถามผู้ต้องหาสองคนในเบื้องต้นก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เยอะนะครับ เราจึงได้ยึดทั้งหมดนี้ไว้เป็นของกลาง พร้อมรถยนต์ ที่ผู้ต้องหาเนี่ย ใช้ในการ จะนำยาเสพติดไปแพร่กระจาย แล้วในขณะเดียวกันในบ้านในทาวน์โฮมหลังนั้นก็มีรถยนต์จอดอยู่อีกหนึ่งคัน แต่ในรถคันนั้นไม่มีไม่มียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ ก็ยึดหมดนะครับ รวมทั้งโทรศัพท์ของผู้ต้องหาทั้งสองคน ผลการปฏิบัติของ กองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยกองบังคับการหนึ่งเก้าหนึ่ง ถือว่าเป็น ความมุ่งมั่นแล้วก็ไม่ ไม่ทิ้งจุดที่เรา กรณีหรือว่าผู้ต้องหาที่เราเคยจับ มาในแต่ละเคสนะครับ เราก็ขยายผลอย่างต่อเนื่องนะ จากการขยายผลเนี่ยเราก็จะไปสืบสวน ให้ถึง ผู้ร่วมขบวนการด้วย ก็ทำให้เราทราบว่ามีอีกหนึ่งคน ที่รู้ตัวแล้วแล้วหนีอยู่ ก็ขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนแล้วก็ประสานงานกับกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเพื่อที่จะ ดำเนินการทางการสอบสวน แล้วก็ติดตามจับกุมให้ได้นะครับ แล้วก็ทราบว่าคนที่หนีอยู่ขณะนี้เนี่ยมีประวัติการต้องหาคดียาหลายกรณีเหมือนกัน ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องลักลักทรัพย์นะครับ เรื่องลักทรัพย์ ก็เลยอยากจะ เรียนผลการปฏิบัติงานให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบ เพราะว่าเราได้พบยาเสพติดรูปแบบใหม่จากการผสม ใน ของเหลว แล้วก็ใช้กันในกลุ่มปาร์ตี้เฉพาะกลุ่ม จึงอยากจะเตือน พี่น้องประชาชนด้วยครับว่า กรณีที่เราอาจจะไปเที่ยวสถานบริการ แล้วเราไปเจอเอาสิ่งพวกเหล่านี้ หรือ พบของเหลวที่มันมีการ ผิดปกติจากเครื่องดื่มที่เรารับบริการจากทางสถานบริการ ท่านต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าพวกนี้อาจจะซุกซ่อนเข้าไปใช้ในเฉพาะกลุ่ม แล้วก็อาจจะมีการหลอกให้ทดลองดื่มกันอะไรกันก็เป็นไปได้ ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ ถ้าพบเห็นสิ่งเหล่านี้หรือได้ข่าว ขอให้แจ้ง นะครับ แจ้งกับ กาดหรือว่า โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้ เราก็จะดำเนินการโดยเร็วนะครับ ก็ฝากเตือนไว้ เพราะว่าเราเราไม่รู้ว่า สิ่งเหล่านี้มันจะไปแพร่กระจายยังไง แต่ตอนเนี้ย เท่าที่จับกลุ่มแล้วก็ผมเองเป็นผู้รับผิดชอบงานยาเสพติดก็เพิ่งเจอเป็นเคสแรก เป็นเคสแรกที่ที่เราต้อง ระวัง เราก็หาข้อมูลเพิ่มเติมต่อไป ก็คิดว่าเป็นกลุ่มขบวนการนี้กลุ่มเดียวที่ที่เจอแบบนี้นอกนั้นยังไม่เจอครับ มีมีท่านใดอยากจะถามอะไรไหมครับ มีไหม
คือตัว ตัว Happy Water เนี่ยที่เป็นชนิดน้ำเนี่ยฮะผู้ต้องหาเขานำมาผสมเองหรือว่ารับมาเป็นบรรจุภัณฑ์แบบนี้เลยฮะ
เอ่อตอนที่เราเข้าไปตรวจค้นเราเจอแบบนี้เลยครับ เราเจอแบบนี้นั่นหมายความว่าเราไม่พบขวดเปล่า และเราไม่ไม่เจออุปกรณ์ในการผสมที่นั่น แล้วก็ข้อมูลทางการสืบสวนไปรับมาจากอีกแหล่งหนึ่งครับ ซึ่งขออนุญาตปกปิดก่อนนะครับ
เป็นภายในประเทศหรือว่าเป็นแนวชายแดนครับที่
เอ่อตอนนี้เราที่เราพบนะครับคือไปรับมาจากอีกจังหวัดหนึ่งในประเทศเรานี่เองนะครับส่วนไอ้เรื่องของการผลิตเนี่ยหรือการผสมเนี่ย เราก็จะได้สืบสวนขยายผลต่อไปว่า ทำตรงไหนที่ไหนนะครับ
แล้ววิธีการกระจายให้กับลูกค้าฮะของตัวตัวใหม่นะ ก็คือเป็นวิธีการกระจายยังไงหรือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าประจำ
ตอนนี้เนี่ย
เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นมันเป็น ยาตัวใหม่ที่ ที่เพิ่งแพร่หลายใช่ไหมฮะ
มีการวางแผนเพื่อเข้าไปตรวจค้นด้านใดต่อไปครับ
ก็ถือว่าตามที่ถามครับเป็นเรื่องของเฉพาะกลุ่มครับเอ่อ เขียนว่า เอ สอง นะครับ เอ สอง นี่แบบนึงอีกแบบหนึ่งนี่คือตาอะไรนะ ยู เอฟ โอ เป็นเหมือนยานบิน ยู เอฟ โอ นะครับ แตกต่างกันที่สี ที่สีครับ มีสีส้มแล้วก็สีชมพูเข้มออกแดงๆ ใน เป็นกลุ่มที่ ค้ายา แล้วก็รับลอกลักลักลอบเอายามาขายเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกับที่ฉะเชิงเทรา นะครับ กลุ่มกลุ่ม มีไอ้คนที่หนีเนี่ยคือตัวตัวใหญ่เลย ผมก็ยังไม่อยากเอ่ยชื่อไป นะครับยังหนีอยู่ กลุ่มกลุ่มเนี้ยชื่อชื่อของเขาเลยนะครับเอาเป็นว่า มั่นใจว่าเราเราตามติดอยู่เรื่องนี้นะครับตามติด
แล้วสองสองรหัสเนี่ยสองชื่อเนี่ยครับเป็นเป็นแหล่งเดียวกันไหมครับหรือว่าคนละคนละไอ้นี่กัน
คนละจังหวัด คนละจังหวัด ในประเทศเราเนี่ยครับก็ก็เชื่อว่ามีการลำเลียงเข้ามาแล้วมาพักยาไว้ที่จังหวัด สองจังหวัดนี้กลุ่มนี้ก็จะไปรับยาจากที่จังหวัดนั้นแล้วก็มาเก็บไว้ที่ทาวน์โฮมที่เราเข้าไปจับครับ
มีจุดพักยา
ครับ โอเคนะครับครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ